สวัสดีครับวันนี้พอเราฉันนี่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องนี่ผมพามาเบิ่งไก่เหลืองหางขาวครับ ลูกไก่เหลืองหางขาวรุ่น ห้าหกเดือนนะครับ ตอนแรกก็สิจับมาแบ่ง ขายเลยนะครับตอนนี้มัน จับบ่ได้มันจอยแห้งหมดพี่น้อง จอยใครก็ดีครับผมบ่ได้ได้ทายยาเลยถือโอกาสทายทายยาได้ได้จับไปแล้ว จอยแห้ง ก็ได้กินดีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าหางจอยนะครับ เคยเห็นแบบเห็นขี้ดื้อกินอย่างเดียวกินหลายหลายพี่น้องได้หางจอยนะครับ เป็นยังก็ได้ทายยาเลยครับ เพื่อนเพื่อนอืม นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ครับ หนึ่งตัวหนึ่งอ่ะอยู่ทั้งพุ่น เดี๋ยวจะย้ายซุ่มให้เบิ่งนะครับเอาเอามาใส่ซุ่ม ซุ่มนี่เขาจะได้ทายเห็นตัวนะครับไก่ ครับเอานี่กิน ครับไก่แม่ เป็นแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์อยู่บ้านนี่ครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มีตัวเดียวนี่นะครับ พ่อพันธุ์ตัวเดียวแม่พันธุ์หลายตัวอยู่ครับขึ้นหมอบทุกก็มี ทางพี่ก็มี แต่แม่ใหญ่ๆได้พี่น้องว่าแม่แม่หน่อยมีตัวใหญ่ๆครับไก่แม่ นี่ครับ เอาให้เบิ่ง ไก่เหลืองหางขาวรุ่น ห้าหกเดือนเนาะครับนี่ ทายยาได้แล้วครับ หนึ่งเดี๋ยวที่จับผมจับไปใส่ซุ้มนี่ให้เบิ่ง ครับนี่กับตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวหนึ่งจับแค่แค่พี่น้อง มันแค่นะครับจับตัวบ่ค่อยได้ให้ทายเบิ่งแบบนี้นะครับ กล้องเข้าไปใกล้ก็บ่ได้พี่น้องมันตื่น ตัวหนึ่งคนพูน สนหน้าแตกหน้าพังเบิดพี่น้องครับจอยจอยนะครับ ไก่มันจอยอยู่ นี่นะ เดี๋ยวนี่จับมาไทยในซุ้มนี่เทละตัวให้เบิ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งซุ่มข้างกันครับ เดี๋ยวมันจับบ่ได้เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ไปค้างพุ่นเอาตัวพุ่นมาไว้พี่นะครับถ่ายให้เบิ่ง ความงามมันบ่ให้ของมัน ที่งามบ่พี่น้องเบิ่งแล้วแต่ผู้มักเนาะครับ นี่ก็สูงอยู่ครับจะจอยหน่อยอยู่ครับ เดี๋ยวจะนำมาให้เบิ่งครับ นี่นี่ครับ จับใหญ่มาเบิ่งพี่ใหญ่มาอยู่พี่นี่ จอยแห้งพี่น้องเบิ่งเอิกแหลมปีเอิกแหลมเบิดเนาะครับไก่ นี่ครับ ห้าหกเดือนครับ ถ่ายให้เบิ่งผมนี่นะครับถ่ายให้เบิ่งซื่อนะครับ ลูกมันเพราะว่ามีหลายคนเนาะครับ คอมเมนต์มาถามว่าอยากเบิ่งไก่รุ่นไก่รุ่น รุ่นห้าหกเดือนนี่ครับนี่นะครับ ผมมีเวลาจับว่าแค่หน่อยเฮ็ดแต่งานนะครับนี่นี่ก็ได้จับ จับแล้วก็ได้ทายยาท่านได้ นั่นนะครับเบิ่งท่านได้แบ่งหรอกครับมันจอยแห้งปวด นะครับ คลิปนี้ก็ดีให้เบิ่งคำนี้นะครับไก่มีบ่หลายนะครับ คลิปนี้ก็ที่พอแค่นี้ล่ะท่านใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ชมนะครับสวัสดีครับ